กินยางครับอย่างนี้โอ้ยผิดไปตั้งไม่รู้กี่องศาเนี่ย อีซู V-Cross อันนี้เรียกอะไร All New All New กับ V-Cross ตัวเดียวกัน อันนี้เรียกแต่ V-Cross แหมศูนย์ล้ออย่างอื่นได้หมดยกเว้นมุม caster ไม่ไม่ได้นะ ล้อหลังโอเค ล้อหน้า อันนี้ได้หมดเห็นไหมอันนี้ได้ได้อันนี้มุม camber ไม่ได้เห็นไหมมุม caster ผิดกับข้าง
ฝั่งขวาน่ะ
ข้างซ้ายครับ
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายมุม caster ผิดทั้งสองข้างเลยเขาตั้งไม่รู้เขาตั้งมาไง
ตอนแรกมันก็ตรงดีนะมาจาก
ไม่ตกตกหลุมจะเพี้ยนครับ
ครับผม
มันต้องสามเดือนต้องครั้งหนึ่งอ่ะพวกนี้
อ๋อ
มันไม่ทนหรอก ปล่อยมือถ้ามันดึงต้องตั้งถ้ามันไม่ดึงก็ขับไปกินยางต้องตั้งแล้ว ทีนี้ไม่ได้ครับหนึ่งเจ็ดสอง V-Cross ว้าว อ๋อถ่ายฝั่งนี้หน่อยอ่ะนี่หน่อย